วิธีการใส่โค้ดอั่งเปารับ Wallet ฟรีนะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา หลังจากนั้นให้มาตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่า หน้าหลัก เสร็จแล้วให้มารูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอในหน้านี้ให้เรากดที่คำว่าค้นหาที่เป็นแว่นขยายข้างบนตรงนี้ได้เลย ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราค้นหาเจอเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนหรือสามารถกดแชทได้เลย ส่วนการรับนะคะ ให้เราดูคลิปให้จบ ถ้าคุณไม่ดูคลิปหรือดูคลิปไม่จบ คุณจะไม่รู้ว่าโค้ดอั่งเปาในวันนั้นคืออะไร แล้วเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้คืออะไร ส่วนใครที่เข้ามาแล้ว คือไม่พูดพร่ำทำเพลง ดูคลิปไม่จบ แล้วก็ ทักสวัสดีหรือกดสติกเกอร์มา อ่า อย่างนี้ ระบบจะส่งข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ให้เราอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่ดูคลิปจบ โค้ดอั่งเปาได้ เวลาได้ เรามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใส่โค้ดอั่งเปาเสร็จกดส่ง เดี๋ยวระบบจะส่งลิงก์อั่งเปาแบบนี้มาให้ นี่นะคะ อันนี้คือลิงก์อั่งเปาประจำวัน ส่วนการรับนะคะ ถ้าเรากดที่ลิงก์ไปแล้ว ถ้าใครยังรับไม่เป็น รายละเอียดด้านข้าง มีเขียนบอกไว้แล้วนะคะว่า วิธีการรับหลังจากที่เราได้ลิงก์อั่งเปาคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูตามนี้แล้วก็สามารถกดรับได้เลย ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันรอในคลิปหน้าละกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบ มกราคม วันนี้กลับมาแจกเหมือนเดิมแล้ว หลังจากที่ไม่ได้แจก สอง วัน ใครรอในช่วง สอง วันนี้ก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ในวันนี้นะคะ การแจกมันขึ้นอยู่กับคนดูค่ะ คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย คนดูหลักร้อย ไม่สามารถแจกวันละ ห้าสิบ หกสิบ ได้นะคะ ก็ ก็แจกในเรทที่สามารถแจกได้ทุกวัน แล้วก็คนรับสามารถรับได้ทุกวันนะ ยังไงก็ ถ้าอยากได้เยอะๆ สิ้นเดือนค่ะ ประกาศออกบ่อยเนาะ สิ้นเดือนนุชแจกเยอะแน่นอน แต่ว่าจะแจกเท่าไหร่ก็มาลุ้นกันอีกที การแจก Wallet ในแต่ละครั้งหรือในการแจกแต่ละวัน นุชจะแจกแบบให้แอดไลน์ ใครแอดไม่เป็นดูคลิปให้จบ ใครหาโค้ดอั่งเปาไม่เจอ ตั้งใจดูดีๆ เพราะว่าโค้ดอั่งเปานุชจะแปะไว้ให้ด้านข้าง แต่ว่าจะแปะตอน ตอนไหนช่วงไหนก็ค่อยลุ้นกันอีกทีนะคะ เพราะว่าถ้า บอกว่าเอ้ยบอกต้นคลิป หรือบอกกลางคลิป หรือบอกท้ายคลิป มันจะทำให้ อ่า คนที่ใช้วิธีการเลื่อน skip ข้ามอ่ะมันมัน มันตั้งใจเกินไปแต่ถ้า อยากลงตอนไหนก็ลงอยากขึ้นตอนไหนก็ขึ้นอย่างเงี้ยคือถามว่ามันมีคนใช้วิธีการเลื่อน skip ข้ามไหมมี มั่นใจเลยค่ะว่ามีแน่ๆแต่ว่า คือ คุณเลื่อน skip ข้ามคุณก็ต้องหาจังหวะดีๆบางครั้งคุณก็หาโค้ดเจอบางครั้งก็หาโค้ดไม่เจอถูกปะแต่ถ้าเลื่อน skip ข้ามในบางครั้ง เจอเลยแต่ว่าเวลาการรับอะถึงถึงวิธีการรับคุณก็ต้องรอเวลาจากเพื่อนเหมือนกันเพราะว่า เวลาในการรับอะเราจะประกาศในคลิปนะคะอย่างวันนี้นะเวลาที่จะสามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เจ็ดนาที ถ้าใส่โค้ดอั่งเปาก่อนเวลาลิงก์อั่งเปามันก็ไม่ขึ้นส่วนโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้ อันนี้คือโค้ดอั่งเปา ขึ้นไว้ให้ด้านข้างแล้วพิมพ์ไว้ให้แล้วจะ พิมพ์ยังไงมีตัวเลขสัญลักษณ์มีตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่หรือมันขึ้นอะไรก็พิมพ์ตามที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยถ้า มันพิมพ์ไม่ถูกพิมพ์ขาดไปหรือตกไปตัวหนึ่งหรือพิมพ์ไม่ครบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ขึ้นลิงก์อั่งเปาให้นะคะส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปหลังจากที่ ลงไปแล้ว ห้าหก ชั่วโมง สองสาม วันอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าไม่ได้ก็ ดูคลิปนะคะเพราะว่าในคลิปนุชจะประกาศบอกวันที่ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่หรือแม้แต่ชื่อคลิปเองก็มีวันที่บอกว่าวันที่เท่าไหร่ก็ดูนิดนึงนะคะลิงก์อั่งเปาจะมีอายุสามวันนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ